สวัสดีครับพบกับบ่าวมลฟาร์มครับวันนี้เราจะผึ้งครับผึ้งโพรงไทยครับ ผึ้งโพรงไทยลังช่วยๆทำได้ดีๆครับในการตั้ง ตรงไหนตั้งทำได้ดีผึ้งก็ข้าวดีครับ เราเปิดตัวเลยครับ นี่ครับรังสวยๆหัวน้ำหมูอุ้มข้าวๆครับ เหมือนกับตุกรังครับอันดับแรกพ้นควันก้นครับ นี่ครับหัวน้ำอุ้มข้าวๆสวยๆครับ เอาโคมตัวอ้อนนะกันนะ โคมไรตัวอ้อน ตัดกันเลยครับ นี่ครับปิดตาข้าวช่วยครับหัวน้ำ หลังนี้ช่วยเหรอวะ ข้าวรุ่นเลย นี่ครับข้าวข้าวช่วยๆครับปิดตาหาผึ้งถังเพ่นกับเพนนี้ น้ำผึ้งดีผนี้ไม่ถึงธรรมชาติอุดมสมบูรณ์ครับแถวนี้ครับ นี่ครับ ข้าวข้าวอุ้มครับเทียบขวามือครับขวามือผึ้งครับ นี่คือน้ำผึ้งถังรวงเลยครับไม่มีตัวอ้อนปุ้นเลยครับ อย่างนี้ นี่คือความสมบูรณ์ของธรรมชาติครับ ที่มอบน้ำผึ้งมาให้ครับ ชั้นหนึ่งต้องแบ่งเป็นสองท่อนครับฉะนั้นถ้า เป็นอันเดียวออกมาไม่ได้ครับ นี่ครับน้ำผึ้งของปีครับ แม้แต่ชิ้นเล็กๆครับน้ำผึ้งยังปิดตาครับ ปิดตาขาวๆสวยๆครับ ปิดตาทุกชั้นปิดทุกแผ่นครับ นี่ตัวอ่อนแล้วครับชั้นนี้ ชั้นเล็กนี่ก็มีน้ำผึ้งครับ มีตัวอ่อนด้วยนี่เราต้องปาตัวอ่อนออกก่อนครับ นี่กับปาเรามาเลยครับตัวอ่อน หัวน้ำเยอะครับเราต้องแบ่งเป็นสองชั้นครับ แบ่งเป็นสองชิ้น ปิดตาครับแบ่งครับ นี่ครับข้าวๆช่วยๆครับ นี่ตัวอ่อนครับ นี่หัวน้ำครับปิดตาเมื่อนครับปิดจุกชั้นครับหลังนี้ เป่าฟันนี่ครับเพื่อที่จะไล่ผึ้งครับ นี่ตัวอ่อนครับ นี่ชั้นนี้ก็สวยครับปิดตาครับ นี่ครับ หัวน้ำสวยๆทุก ชั้นถังรังครับ ส่วนที่เหลือนี่เราจะไว้ครับ ส่วนที่เหลือนี่เราจะไว้ครับเพื่อไม่ให้ผึ้งของเราหนีรังครับ การจับผึ้งรังนี้ก็เสร็จเพียงเท่านี้ครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ